คืบหน้านะคะ ปาร์ตี้ชุดนอนค่ะ วาย จี มีการปล่อย teaser ออกมาเรียกน้ำย่อยนะคะ กับ Blackpink สองพันยี่สิบเอ็ด Seasons Greeting Original ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีการเปิด Pre-order แล้วนะ ที่ วาย จี Select นะคะ แล้วก็สินค้าค่ะก็จะถูกปล่อยออกมานะคะ ให้ได้ชมกันในวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าก็มาในรูปแบบของ ดี วี ดี นะคะสำหรับใครที่สั่งจองไปนะ ก็จะได้ ดี วี ดี ออกมาก็เหมือนกับคราวก่อนนะคะ ที่เป็น Blackpink Summer Diary in Hawaii นะคะ หรือว่าในเกาหลีก็ตอนนั้นก็มี ดี วี ดี ออกมานะ แต่ว่าคราวนี้ค่ะมาในช่วงของเอ่อการฉลองเทศกาลปีใหม่นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ พื้นหลังก็จะเป็น Happy New Year โดย teaser ที่ปล่อยออกมาค่ะ ก็เป็นบรรยากาศของสี่สาว Blackpink นะคะ ที่ทั้ง สี่ คนค่ะกำลังทำขนมเค้กกันอยู่ ดูจากตรงนี้นะคะ โรเซ่นั้นดูตั้งใจมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของกินอะเนาะ ส่วนลิซ่าค่ะ เธอก็ตลกนะตอนถ่ายรูปนี่แหละค่ะ เพราะว่าเธออยู่ด้านหลังสุดนะคะ ก็เลยมีการเขย่งนะคะ กระโดดแบบที่เห็นนะคะ พร้อมกันนี้นะคะ พวกเธอค่ะก็มีการเขียนการ์ดอวยพรปีใหม่นะคะ ให้กับ Blink ด้วย แล้วก็มีการแปะรูปนะ ให้ Blink ด้วยนะคะ อันนี้แอดไม่แน่ใจก็อาจจะแบบว่าแจกให้เฉพาะเป็นคล้ายๆกับรางวัลพิเศษสำหรับใครที่สั่งจองหรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะเป็นได้นะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ คนที่สั่งเซตนี้นะ นอกจากจะได้ ดี วี ดี นะคะ ปาร์ตี้ชุดนอนของสาวๆ Blackpink แล้วนะ ก็จะมีปฏิทิน สาม แบบด้วยกัน มีทั้งแบบตั้งโต๊ะ แล้วก็เป็น มินิปฏิทินอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงเนี่ยก็ยังได้โปสการ์ดรูปต่างๆของ Blackpink นะคะ จริงๆก็ต้องบอกว่าเท่าที่เขียนตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นปาร์ตี้ชุดนอนนะ แต่ดูจากชุดที่สาวๆใส่ตอนนี้มันยังไม่ใช่นะคะ ก็อาจจะแบบว่าเอออันนี้เป็นช่วงทำขนมนะ แต่ช่วงที่เป็นชุดนอนก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคราวนี้ค่ะสาวๆ Blackpink จะใส่ชุดปาร์ตี้ชุดนอนนะคะ ออกมาสไตล์ไหนนะคะ ก็ลองมาทายกันดูแล้วกันค่ะ คุณคิดว่าพวกเธอจะใส่ชุดนอนนะคะสไตล์ไหนกันเนาะ ค่ะและนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะ ที่ทาง วาย จี นะมีการปล่อยคลิป teaser นะคะของ Blackpink ออกมาค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า